สวัสดีค่ะก็ช่อง Ten Gamer นะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact เหมือนเดิม เราจะเดินทางไปเล่นซ่อนแอบ หรือก็คือเส้นทางสายลมอะไรไม่รู้แต่เราจะเรียกมันว่าซ่อนแอบ ใช่ แล้วเราก็จะปีนแล้วคือสายปีน เพราะงั้นไม่มีทางไหนมาห้ามเราได้ใช้ทางลัดถึงแม้มันจะยาวนานเราก็จะใช้ทางลัด มันจะอยู่ทางนี้นะนี่ไง เอ๊ะเราปีนขึ้นมาทำไม โอเค ก็เดิน เข้าร่วมเกมก่อนหาห้องที่ดีก่อน จับคู่ นั่นแหละถึงมันจะแบบ นี้แล้วเราก็จะเล่นอยู่ ปึ๊บมา เราได้เล่นเป็น เอ้า อุ้ยวิเรียวเป็นนักล่า มันยากอ่ะมันยาก อุ้ยอยากเล่นด่านเนี้ยอยากให้พูดต่อต้านเล่นด่านเนี้ยเรารู้ที่ซ่อนอ่ะเรารู้ที่ซ่อนที่ดีอ่ะ โอ้ นะไม่เป็นไร คนที่สามอยากได้เจคนเนี้ยอยากได้เจคนเนี้ย แต่ไม่ได้ เทคนิค skill โอเคอันนี้ ถ้าไม่ตาย โอ้ ตอนนี้ไม่กดเอ้ยแปลว่าอาจจะมีคนปลิวหนึ่งคนแล้วเราอาจจะได้จับแค่สองคน นั่นก็เป็นเรื่องดี10 วิ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไป 5 4อ้าวไม่ออฟอ่ะ เสียดาย เฮ้ย ทุกคนเฮ้ย เสี่ยวทำไมไม่ไปอะเราอะ ทำไมไม่ไปอะ AFK เหรอ อ๋อเสี่ยวคนที่สี่ คนนี้เน็ตไม่ดีแน่เลยเน็ตขีดเดียวเอง สงสารเขาจัง เหมือนคนอื่นเขาจะวิ่งไปทางนู้นกันละโอเค อ้าวเสี่ยว ไปโน่น เสี่ยวอยู่ตรงโน้นปึ๊บ เสี่ยวจะจับตาเสี่ยวไว้ เสี่ยวเหมือนวิ่งไปแถวโน้น ไป อึ๊บ เสี่ยววิ่งมาแถวนี้อึ๊บ อึ๊บ ต้นไม้เปล่าแล้วอะ หรือว่าปีนขึ้นไป ขึ้นไปได้ เดี๋ยวมันก็ไม่ใช่อ่ะ คือตรงนี้เปล่าสีตัวแปลกๆนั่นไงเจอแล้ว อันนี้ อ้าว ทางนี้ทางนี้ ตัวนี้เปล่าไม่ใช่ตัวนี้เปล่าไม่ใช่ ตอไม้เปล่าเนี่ยตอไม้ไม่ใช่อีกตอไม้นี้เปล่า ไม่เนี่ยอันเนี้ยใช่เปล่าอ่ะปึ๊บไม่ใช่ อันนี้เราไปเหมือนกันปึ๊บไม่ใช่ ใช่เปล่าแล้วว่า ใช่เปล่า กดดูปึ๊บไม่ใช่ อันนี้เปล่าสองตัวแปลกๆนะเราอะไม่ใช่อีก มันต้องมีอะไรที่มันแปลกๆสิ ตอไม้อะอันนี้ดูมันดูมีสองอันมันแปลกเกินไป ไม่ใช่หรอก มันมีหุ่นไล่กาเยอะอะ เจ๊เจอแล้ว yes เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว อึ๊บ ทางนั้น อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ไม่ใช่อีก no no อย่าบอกนะว่าอันนี้ข้างบนน่ะ
悪くないね。
ใช่เปล่า วิทำไมตอนเราเล่นด่านนี้เราคิดไม่ได้ เราว่าเราจะเสียเวลากับการปีนนะสิ อุ้ยเวลาอีก1 นาทีครึ่งเอง อุ้ยอย่าเพิ่งเวลาหมดขอร้อง เลยไม่เกี่ยวดินั่นไง เย่ yes ได้แล้วได้แล้วได้แล้วฉันจับเธอได้ฉันว่าแล้วฉันจะอยู่บนหลังคา แบบว่าเรามันมีเซนส์ได้ตั้ง500รอแป๊บหนึ่ง กับเกมวันนี้เล่นแค่2ตาพอ ต่อไปตาท้ายมาสุ่มกันตานี้จะได้เป็นผู้ต่อต้าน น่าจะใช่มากดยืนยัน กดตัว Y ตัว Y กด เนี่ยเจอฝาแฝดอีกแล้วเนี่ย รอ เราได้เป็น ตัวอะไรอะ ตัวอะไร yes เห็นไหมบอกแล้วถ้าเราเป็นผู้ไล่น้อยหนึ่งครั้ง เราก็จะได้เป็นผู้ต่อต้าน ครั้งนี้เราว่าเรามีที่ซ่อนที่ดีเราจะเล่นเป็นตัวเล็กๆหน่อยไดโยน่าต้องมา มันต้องมาแล้วไดโยน่าขอโทษนะชัยฉันหักหลังเธอ ขอโทษนะจ๊ะฉันต้องหักหลังเธอ ตอนนี้เราคนอื่นกด นะครับ ตอนนี้เราหาที่ซ่อน นะมีไดโอน่าอีกคนนึงเราว่าแล้วตัวเล็กมันต้องดีค่ะ ตัวเล็กอะอย่างน้อยเราแบบ ถ้าเราปลอมตัวไม่เนียนเราก็ต้องซ่อนเนียน
出発。
มันเราจะซอกนี่ไง เจอซอกแต่มันยังซอกไม่พอ
出発。
มันไม่พอ เฮ้ยเรา10 วิทำไงดี เฮ้ยเรา10 วิเองอะ เออปีนด้วยมา
よいしょ。ほい。ほい。にゃにゃ。
อยู่ด้วย <laughs> สองคนเลย เว้อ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  เว้อใจเย็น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  เย้ เว้อทำไมไหลอ่ะ เย้ได้ละได้ละ ได้มุมละได้มุมละ เนี่ยต่อให้เราไม่แปลงร่างเราก็เนียนอยู่บนต้นไม้อีกต้นไม้ ต้นไม้คือสิ่งที่ช่วยชีวิตเรา
別にあなたを待ってたわけじゃない。ちょうど休憩中だったの。
เฮ้ยเฮ้ยมาเปล่ามาเปล่า เฮ้ย เห็นเราเปล่า อยู่ข้างบนน่ะ เฮ้ยจะเจอหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเหมือนปลอมตัวอยู่ข้างล่าง เฮ้ย ว่าไง เฮ้ย อย่าปีนนะห้ามปีน
ピクピク。
เฮ้ยห้ามปีนนะห้ามปีนห้ามห้าม yes ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลย ไปเลยเราบอกเลยนะตั้งแต่เราเล่นแบบกิจกรรมนี้มาเราตายทุกตา ชนะได้เพราะเพื่อนเพราะเพื่อนเลยบอกให้
トカゲの尻尾、
อย่างน้อยเราก็ขอรอดสักตาหนึ่ง
胡椒、シイラ。頭が炸裂しそうなまずいお酒を作るには、
ขอสักตาหนึ่ง
まだ何かが足りない。
นั่นไงมีใครอยู่บนนั้นเปล่าไม่น่ามี มันคงไม่น่ามีหรอก
ピクピク。
ต้นไม้นี่แหละปลอดภัย เฮ้ยอย่านะ อย่านะ เราจะใช้ตัวล่องหนนี่ในยามฉุกเฉิน ในยามฉุกเฉินตอนเราวิ่งแล้วเราก็แบบกด เหมือนเขาจะได้รับหิน ได้รับหินยัง ยังเหรอ ได้ดิ
โทรศัพท์เข้ามาใกล้ตาเราขึ้นเรื่อยๆ
ได้ดิต้องได้แล้ว เอาไม่เก็บหินนะ ไม่เก็บเหรอ อ้าว
体もほぐれてきた。
อ้าวไม่เก็บเฉย เอามันไม่เก็บอ่ะ มันเพิ่มตั้ง1 นาที น่าจะไปเก็บแล้ว ไม่ใช่กำลังตั้งใจในการหาอยู่ ตอนนี้มีผู้เหลือรอดอยู่ เรากับ เคียะ เขากำลังจะเก็บหิน เฮ้ยอย่ามาแถวนี้สิ เฮ้ยเฮ้ยกลัวนะ เฮ้ย อีกครึ่งนาทีไม่เป็นไรหรอก ครึ่งนาทีไม่น่าเป็นอะไร ล่องหนเอาแหละง่ายดี8 7 6 5 4เราจะถูกจับตอนนี้ไม่ได้ เรามาไกลแล้ว เรามาไกลแล้ว อีกนิดเดียว อุ้ยมือสั่นแล้วเนี่ย มือสั่น มือสั่นมาก อย่านะ อย่านะ อย่าปลอมตัวก่อนปลอมตัวก่อน 9 8 7 6 5 4 3 2 1 yes เช่ หมดเวลาแล้ว เย้ เราได้รับผลนี้เป็นชนะเกม รอบนี้โดยไม่ถูกจับเลย นี่ก็ครั้งแรกที่เราไม่ถูกจับ นี่ก็ครั้งแรกของเรา แบบยอดมาก มันเป็นครั้งแรกที่น่าภาคภูมิใจเพราะเราอยู่บนต้นไม้ ต้องขอบคุณเพื่อนคนนั้นนะที่บอกชี้แนะเขาอุตส่าห์เสียสละโดนจับได้ เขาเสียสละ ก่อนอื่นออกก่อน กลับเข้าสู่โหมดเดี่ยว ก็ใช่เรากลับมาใช่หรอไม่ใช่นี่กลับมาแล้ว ซูมหน้าไปเดี๋ยวนะ มันมีอะไรบางอย่าง รับก่อนรับไป ตอนนี้เรามีตังค์อะไรเนี่ย เดี๋ยวดูแป๊บนึง แล้วนี่คือวิธีดูตังค์ของเรา ตังค์ตอนนี้เรามี 87,000 ดี แล้วตอนนี้ค่า EXP เราก็ 40,000 มันอัพไปต่อไม่ได้อ่ะ สู้มันไม่ได้อะทุกคน เราสู้ไม่ได้อ่ะ มันต้องสู้มันดันไหนนะ ดันนี้ปะเนี่ยอันเนี้ย เออมันต้องสู้มันดันเนี้ย เราสู้ไม่ได้อ่ะ เราสู้ไม่ได้ ทำไมชายพูดทำไม
うーん、この辺りに戦いがいのある。
เราอยากเห็นน้องคนนี้ยิ้ม เดี๋ยวนะเรา น้องหน้าตู่แต่เราอยากให้น้องลองยิ้ม หันมายิ้มให้กันสักนิดซูมแป๊บหนึ่งซูม โอเค แล้วก็ มาดู แม่ทำไมน้องไม่มีอันเนี้ย นี่คือผิดหวังใช่ไหม อันนี้ผิดหวัง เอ๊ะคิ้วตก ปกติคิ้วตั้งจริงจัง จริงจังคือขู่ใช่ไหม น้องไม่มียิ้มอ่ะ น้องสมบูรณ์หมาป่า เยี่ยม อ่ะเบอร์ให้หน่อยอ่ะเบอร์ อุ้ยเบอร์ไปเบอร์ไป อุ้ยอุ้ย เออนี่แหละกำลังดีมองกล้องด้วยมองเออมอง ซ่อน มันโอเคใช่ไหมนี่ไง น้องหน้าดุนะหน้าดุมาก ดูมองกล้อง ดู อ่ะเดี๋ยวนะ เหมือนเราเป็นตากล้องกับน้องแล้วเราหาน้องไม่เจอหาไม่เจอ ปึ๊บมานี่ไงน้องโกรธน้องโกรธ คือเท้าของน้องเอ้ยเท้านี่ค่ะ เลิกไม่น่าผ่าเปอร์เลยมา ยกเลิกค่ะโอเคกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน้าโหดเหมือนเดิมพอ เลิกเล่น ปิดคลิปฮะ วันนี้นะคะก็ขอลาก่อนสำหรับช่อง Ten Gamer นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ